กินขนมบ่พี่น้อง ขนมสาลี่ เขาเอิ้นขนมสาลี่เด้อ ทางนี้เด้อ ลองซิมเบิ่งสักคำก่อนเด้อ
ด้านสาธารณสุขของแคนาดาประกาศขอความร่วมมือประชาชน
คำใหญ่ คำใหญ่
สถาน
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ คัก คักอยู่ คักอยู่ แซ่บอยู่เด้อ กินคำใหญ่ๆ <laughs> เว้าไปพร้อม กินไปพร้อมเนาะ คำนี้นะ แซ่บหลาย แซ่บหลาย คักคักคัก กินบ่ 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 คักอยู่เด้อ คักอยู่เด้อ ฟังฮู้เรื่องอยู่บ่ กินนำ เว้าไปนำ
นี้มีเด็กอายุ 10 ขวบและ 4 ขวบ
คักอยู่เด้อพี่น้อง คักอยู่เด้อ ลองเอา
อีก 147 คน
คักคักคัก
ราว 200 คนเข้ามาทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เต็มปาก
วิศวกร และผู้เชี่ยวชาญ คัก ด้านความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมอีกหลายร้อยคน